ขณะที่ทางด้านบริษัทดิทโต้นะคะก็ลงพื้นที่ไปร่วมซับน้ำตาชาวบ้านที่บ้านมูโนะอำเภอสวยโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยระบุค่ะว่าเป็นความช่วยเหลือนะคะและก็น้ำใจที่ได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนที่ต้องการจะหยิบยื่นให้กับชาวบ้านที่นั่นค่ะ ขณะที่การช่วยเหลือนะคะประชาชนต้องบอกเลยว่าตอนนี้เกิดขึ้นจากหลากหลายภาคส่วน และก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่มาจากทางด้านของบริษัทดิทโต้ประเทศไทยจำกัด โดยนายธีรชัยรัตนกมลพรผู้ก่อตั้งบริษัท พร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆนะคะและก็กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ ลงไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านของประธานกลุ่มนะคะบอกว่าสิ่งแรกที่อยากจะขอบคุณก็คือเจ้าที่ในพื้นที่ทุกหน่วย ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่ ซึ่งภาพที่เห็นนะคะทุกคนช่วยเหลือกันเห็นอกเห็นใจกัน และมีความสามัคคีกันอย่างมาก เพราะทุกคนคือคนไทย จึงมีน้ำใจหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ภาครัฐเองก็ยังมีภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะนายธีรชัยรัตนกมลพรผู้ก่อตั้งบริษัทดิทโต้ประเทศไทยจำกัด และก็นายธกรรัตนกมลพรและครอบครัว ที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องตั้งแต่วันที่เกิดเหตุวันแรก ในส่วนของความช่วยเหลือประชาชนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการนำเรื่องของอาหารน้ำดื่ม นมขนมของใช้และอุปกรณ์ที่จำเป็น โดยมีทีมพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชนอีกหลากหลายมิติ ในการฟื้นฟูตั้งแต่เกิดเหตุวันแรกจนถึงวันนี้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีทีมที่เร่งผลิตอิฐบล็อกให้ได้จำนวนมากเท่าที่จะทำได้ เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่รับผลกระทบ ซึ่งคาดว่าจะสามารถนำไปช่วยในการซ่อมแซมบ้านเรือน ให้กับประชาชนได้ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมนี้ พร้อมประสานนะคะในการสนับสนุนรถบรรทุก เพื่อนำส่งในพื้นที่มูโนะซึ่งก็ได้รับการประสานจากทางด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เพื่อประสานกรมนภาค 4 ส่วนหน้า ร่วมกันส่งอิฐบล็อกที่ผลิตจากศูนย์พัฒนาอาชีพ ในอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เพื่อไปส่งให้กับชาวบ้านที่บ้านมูโนะอำเภอสวยโกลกจังหวัดนราธิวาสต่อไปค่ะ